ภายในกล่องเกมการศึกษาจำลองธุรกิจ มีอุปกรณ์ 2 ประเภท อุปกรณ์สำหรับผู้เล่นแต่ละคน และอุปกรณ์สำหรับผู้เล่นทุกคน อุปกรณ์สำหรับผู้เล่นทุกคนในเกมการศึกษาจำลองธุรกิจ แพดหรือแผ่นวางแผนงาน มีจำนวน 10 แผ่น แจกผู้เล่นคนละ 2 แผ่น ผู้เล่นจะใช้แผ่นในการวางแผนกลยุทธ์ในการเล่นแต่ละรอบ ซึ่งการเปิดใช้งานสัญลักษณ์ต่างๆบนแพดเป็นสิ่งสำคัญในการวางแผนกลยุทธ์ ฉากมีจำนวน 5 อัน แจกผู้เล่นคนละ 1 อัน ฉากมีไว้สำหรับปกปิดข้อมูล เพื่อไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นล่วงรู้ถึงการวางแผนกลยุทธ์ในแต่ละรอบการวางแผน ไทล์อัปเกรดเริ่มต้น มีจำนวน 5 อัน แจกผู้เล่นคนละ 1 อัน ไทล์เริ่มต้นนี้จะทำให้ผู้เล่นมีตัวเลือกในการวางแผนเพิ่มขึ้น ผู้เล่นทุกคนจะมีไทล์ 1 อัน ตามสีของผู้เล่นในตอนเริ่มเกม ถาดใส่อุปกรณ์ มีจำนวน 5 อัน แจกผู้เล่นคนละ 1 อัน ถาดใส่อุปกรณ์ถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกของผู้เล่น ช่วยเก็บอุปกรณ์ให้อยู่ในกล่องเดียวกัน สะดวกต่อการเล่นเกม โทเค็นความก้าวหน้า มีจำนวน 60 อัน แจกผู้เล่นคนละ 12 อัน โทเค็นความก้าวหน้าถูกใช้เพื่อบ่งบอกความก้าวหน้าในการทำบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จ ผู้เล่นจะวางโทเค็นไว้ตามสถานที่ต่างๆ จนกว่าจะครบตามจำนวนที่สถานที่นั้นๆต้องการ เช่น ค่าใช้จ่ายในการขยายตลาดไปยังประเทศอเมริกจะต้องใช้โทเค็นความก้าวหน้าจำนวน 2 อัน โทเค็นสำนักงานมีจำนวน 90 อัน แจกผู้เล่นคนละ 18 อัน โทเค็นสำนักงานจะถูกใช้เมื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆ ซึ่งจะถูกนำไปแทนที่โทเค็นความก้าวหน้า เช่น ค่าใช้จ่ายในการขยายตลาดไปยังประเทศเอมิเรตส์จะต้องใช้โทเค็นความก้าวหน้าจำนวน 2 อัน เมื่อบรรลุเป้าหมายการขยายตลาดแล้ว ให้หยิบโทเค็นความก้าวหน้าจำนวน 2 อันออก แล้ววางโทเค็นสำนักงาน 1 อันแทน โทเค็นสินค้ามีจำนวน 100 อัน แจกผู้เล่นคนละ 20 อัน โทเค็นสินค้าแสดงถึงตู้สินค้าที่บรรจุสมาร์ทโฟนพร้อมจำหน่าย กระดานหลักจำนวน 1 แผ่น กระดานนี้แสดงถึงแผนที่โลกแบบดิจิทัล ที่ทำให้ผู้เล่นมองเห็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจวางแผนกลยุทธ์ได้ทันที โทเค็นนับรอบและระบุขั้นตอนจำนวน 2 อัน โทเค็นนี้ถูกใช้เพื่อบ่งบอกรอบและระบุขั้นตอนปัจจุบันในขณะเล่น กระดานนับคะแนนจำนวน 1 อัน ใช้เพื่อบ่งบอกรายได้ของบริษัท ไทล์สิทธิบัตรจำนวน 6 อัน ผู้เล่นที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่สำเร็จเป็นคนแรก จะได้รับไทล์สิทธิบัตร ซึ่งจะเป็นคะแนนพิเศษตอนจบเกม ไทล์เทคโนโลยีจำนวน 6 อัน ไทล์เทคโนโลยีจะให้โบนัสแก่ผู้ที่วิจัยสำเร็จ ไทล์มี 2 ด้าน ด้านหนึ่งเป็นแบบพื้นฐานสำหรับผู้ที่เริ่มเล่น ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นแบบท้าทายสำหรับผู้เล่นที่เชี่ยวชาญแล้ว ซึ่งจะช่วยเพิ่มความหลากหลายในการเล่นแต่ละเกม ผู้เล่นสามารถเลือกด้านใดก็ได้ในตอนเริ่มเกม ไทล์อัปเกรดจำนวน 27 อัน ไทล์นี้สามารถใช้เพื่ออัปเกรดแพทหรือใช้เพื่อผลิตสินค้าเพิ่มได้ โดยพลิกด้านหลังของไทล์อัปเกรดจะเป็นการผลิตสินค้าเพิ่ม แทนการอัปเกรดแพท ไทล์สินค้าจำนวน 20 อัน ไทล์สินค้าจะผลิตสินค้าอัตโนมัติ 1 อันทุกรอบ โดยไทล์นี้ไม่จำเป็นต้องวางไว้บนแพท ไทล์ร้านค้าปลีกจำนวน 7 อัน ไทล์ร้านค้าปลีกจะถูกใช้ในเกมที่มีผู้เล่นน้อยกว่า 5 คน ใช้สำหรับปิดบังประเทศบนกระดานหลัก เพื่อกระตุ้นการแข่งขันให้มีมากขึ้น ไทล์นี้มีทั้งหมด 3 ประเภท และมีขนาดที่แตกต่างกัน ซึ่งในการเล่นเกมส่วนใหญ่จะเล่นเกมให้ครบ 5 คน ไทล์ร้านค้าปลีกจึงไม่จำเป็นต้องใช้ในการเล่นเกมสักเท่าใดนัก